ZTV.
บริษัท BYD Railway ผู้นำด้านยานยนต์พลังงานไฟฟ้าประกาศก้าวสำคัญครั้งใหม่ในการสนับสนุนวงการกีฬาไทย โดยเข้าร่วมเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของฟุตบอลทีมชาติไทย และการแข่งขันไทยลีกพร้อมเปิดตัวแคมเปญ BYD ชาร์จพลังบอลไทยอย่างเป็นทางการ ภายใต้ความร่วมมือครั้งประวัติศาสตร์นี้ BYD ไม่เพียงเข้ามาสนับสนุนทีมชาติไทยเท่านั้น แต่ยังร่วมเป็นผู้สนับสนุนหลักของการแข่งขันฟุตบอลอาชีพในประเทศอย่างเป็นทางการ ครอบคลุมทั้ง 3 ลีก พร้อมการตั้งชื่อการแข่งขันใหม่เพื่อเชื่อมโยงกับผลิตภัณฑ์รถยนต์ไฟฟ้าหลักของแบรนด์ แคมเปญ BYD ชาร์จพลังบอลไทย คือสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นยุคใหม่ที่ BYD พร้อมเดินเคียงข้างฟุตบอลไทยในทุกมิติตั้งแต่ทีมชาติไทย สโมสรอาชีพไปจนถึงแฟนบอลทั่วประเทศ เพื่อร่วมยกระดับประสบการณ์ของวงการลูกหนังไทยอย่างยั่งยืน
足球在泰国是最受。
สำหรับตลาดไทยแล้วนะคะ ฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่เข้าถึงได้กับทุกคนทุกกลุ่ม society เลยนะคะ ซึ่ง BYD เข้ามาในเมืองไทยเนี่ยไม่ใช่แค่จะเข้ามาลงทุนแล้วก็ทำการขายอะไรต่างๆ แต่อยากจะเชื่อมความสัมพันธ์กับคนไทยเนี่ยผ่านกีฬาฟุตบอลที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้
ไอ้ยอดขายที่จะดีขึ้นไหมผมคิดว่ามันเป็นผลพลอยได้จากสิ่งที่เราทำวันนี้มากกว่า เพราะว่า goal ของเราหลักๆเนี่ยก็คือ support ไทยฟุตบอลจริงๆนะครับนี่คือเป็นเพียงจุดเริ่มต้น เราคงไม่ได้หยุดแค่ฟุตบอลอย่างเดียว
BYD มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างสิ่งดีๆให้กับประเทศไทย ไม่เพียงแค่การลดมลพิษผ่านการนำรถยนต์พลังงานใหม่ แต่ยังร่วมขับเคลื่อนวงการกีฬาไทย ไปพร้อมกับการเติมเต็มประสบการณ์ใหม่ให้กับแฟนบอลชาวไทยทุกคนค่ะ